ถ้ำผีแมนโลงลงรัก แบ่งเป็นสามคูหา ทั้งหมดเต็มไปด้วยโลงไม้ที่อาจเป็นกุญแจสำคัญ ซึ่งจะไขปริศนา มนุษย์โบราณเมื่อกว่า สองพัน ปีก่อน และอาจเชื่อมโยงย้อนกลับไปในยุคสมัยที่เก่ากว่า สามหมื่นห้าพัน ปี
ลักษณะของการตกแต่งคล้ายๆกับลายสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นความจงใจเลยนะคะ และไอ้ตัวโลงชิ้นนี้ล่ะค่ะ เป็นต้นทางของชื่อโลงลงรักนะคะ ก็เพราะฉะนั้นแหล่งโบราณคดีอันนี้ก็เลยชื่อนะคะว่าแหล่งถ้ำผีแมนโลงลงรักโลงไม้นี้เป็นโลงไม้ที่อายุประมาณ สองพัน ปีนะคะ ก็นับว่าเป็นชุดที่เก่าที่สุดนะคะ ที่ที่เราพบในทั้งหมด แล้วก็มีคนที่บรรจุอยู่ในนี้เนี่ยประมาณ สิบแปด คนนะคะ ก็จะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็ก คือผู้ใหญ่อะ ผู้ใหญ่แล้วก็เด็กอยู่ในนี้นะคะ ก็แสดงว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นชุดของกลุ่มครอบครัวหนึ่ง
หากพิธีกรรมในโลกหลังความตาย คือการส่งต่อข้อมูลจากคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ มายังผู้คนในยุคปัจจุบัน ที่สุสานถ้ำผีแมนโลงลงรักแห่งนี้ ก็น่าจะเป็นการส่งต่อข้อมูลที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในวัฒนธรรมโลงไม้ของประเทศไทย เพราะที่นี่มีการฝังศพครบทั้งสามรูปแบบเริ่มจากการฝังศพในดินที่ทีมขุดค้นทางโบราณคดี ต้องขุดลึกลงไปกว่า สอง เมตร เพื่อนำโครงกระดูกและวัตถุโบราณมาไขความลับในอดีต และยังมีการฝังศพครั้งที่สอง คือการขุดโครงกระดูกจากหลุมฝังศพ มาใส่ไว้ในโลงไม้ รวมทั้งยังมีการฝังศพแบบครั้งที่หนึ่งในโลงไม้
คือข้อต่อมัน articulate กันอยู่ อย่างชัดเจน แสดงให้เห็นว่ามันกระดูกมันมีการฝังแบบครั้งที่หนึ่งจริงๆอะค่ะ
โครงกระดูกที่พบในถ้ำแห่งนี้เป็นของคนอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน ผู้ใหญ่ เก้าสิบสี่ คน และเด็ก หกสิบ คน